EP 14หลังจากที่ EP 13ที่เราเล่นจนถึงวันตาย มีกูหาแม่เนี่ย เฮ้ย
ที่ตัว damage โหดจังวะ
คุณงู
ฝั่งใคร
ฝั่งเราอะ เสียงเอ้ยหุ่นเดินเป๋
ใครฝั่งใคร
ฝั่งโจหุ่นเดินเป๋ อีหุ่นเดินเป๋
เย่เราชนะอีกแล้ว อ้าว
คุณงูจัดการมัน แต่ ไม่ใครยิงกูอะ หุ่นเดินเป๋มาจัดการกู แอะ
อ้าวไม่แกเข้าเมืองไทยไม่ได้ ไม
ไอหุ่นเดินเป๋
่ ผมโดนตะขออึก
นี่ตัวอะไรมาน่ะ เอ้ย หุ่นเดินเป๋อยู่นั่น หน้าหุ่นเดินเป๋ลุมหุ่นเดินเป๋
เป็นไงมันจะมีกระถาบังตา เดี๋ยวมันหมดก่อน3 2 1ตายอุ้ยตัวนี้เลือดน้อยตัวนี้เลือดน้อย
ถ้าหุ่นเดินเป๋มันบั๊กอะต้า มันเดินไม่ยอมไปอะมันเดินแบบไม่ไปเลย
โอ้ยแต่ว่าช่วยจัดการตัวนี้ก่อนมันเลือดมันจะหมดแล้วเนี่ยแต่มันมีโล่
เกมของกูค้างตลอดพอกูถ่ายคลิปแบบเกมมันชอบค้างเนี่ย ถ้ามันจะตายแล้ว
เราปืนเองช้ากูจะตายเลย
ได้เนี่ยหุ่นเดินเป๋มันบั๊กอะเนี่ย
แก
มันไม่ยิงกูมันมามันได้ปืนตะขอด้วยอุ้ยเท่จังเลย
ดูกราฟของมัน
นี่ถ่ายรูปแชร์
แชร์แน่ หล่อเท่
นายโคตรน่ารักเลยอ่ะนายโคตรน่ารักเลยอ่ะโหดีแถมมันติดปืนซะโหดเลย
มือมันหันตามกูเนี่ย มือมันหันตามแต่มันบั๊กอ่ะ ยิงได้ป่าวะ
ไม่ได้
ยิงได้
ไม่ได้ ไม่ใช่กัน ตอนนั้นเราจะหมดแล้วอะฝั่งโจรอะโอ้ย
ไปฝั่งนู้นเหรอเหี้ยได้ไป
ต้าคุณติดรถประกันจำชนมา
มึงมีปืนโหดมึงมีปืนสายฟ้าด้วย เดี๋ยวไป
อ๊อฟมันจะมุงโดเอ้ยตั้มมันยิงกู มันกูเห็นไททัน
ตาย
ต้าเรามีรุ่นพี่ข้างบนอะ
โอ้โหตัวเบลอเลย
เรามีไททันข้างบน มันเลิกกันไว้เกิดเป็นเหตุอะไร
คุณเลือกหรือ
ไอ้เคียโจก็มีไททันอีก
โอ้ยไงคุณตีล้อต้องแกฉันสูง อ้าวเหี้ยใช่ตัวถาบังตา อ้าว
อ้าวใครตกลงมาเนี่ย โหยศพเขาตกลงมาแบบอย่างแรงอ่ะ
มันไม่แรงหรอกแต่นะว่ามันแรงเฉย
ก็มันตกมาปุ๊บเลยอ่ะ อ้า จะตายไปแล้ว นี่กูฆ่ามันได้แล้ว
4-9แล้วหุ่นงูเราอยู่ไหนอะ
จัดการรุ่นพี่ก่อนเอ้ยมันจะเด้งเข้ามาหาห้องอะ เราแพ้ไม่นึกว่าจะชนะ แล้วหุ่นงูไปไหนเนี่ย
ตายหามึงอะหุ่นงูอะ
ใครยิงกูวะ
กูเพิ่งได้แค่หุ่นนี้ไม่กี่นาทีเองกูก็ตายหา
รุ่นพี่ไททันจัดการบ้านไททันเนี่ยไททันตัวปัญหาสุดเลย
มันเล่นจากข้างล่างกูตายอีกแล้ว
เออ รุ่นพี่กูได้ ได้ขี้เกียจ โหยเจอห้องกันอีกแล้ว
เอาผีบ้างนะ
เนี่ยไอ้หุ่นตัวนี้แหละที่มันฆ่ากู ตายซะ เฮ้ยแต่หุ่นติดล้อประกันชนมันจะตายแล้วหุ่นติดล้อประกันชนอ่ะมันจะตายแล้ว
แต่ เนี่ยจากการตรงนี้ก่อนตัวที่มันอยู่ข้างบนอ่ะแต่ตัวข้างล่างอ่ะตัวมันหา
เอื้อหุ่นติดล้อประกันชนตายแล้ว ตัวข้างล่างมันเล็งอยู่ตัวข้างล่างอ่ะกูจัดการแป๊บ
เดี๋ยวที่จะตั้งของผมจะยิงคนเอง
เออเดี๋ยวก็จัดการของข้าง
ไอ้ตัวข้างบนก็จะตายเหมือนกันเนี่ยตัวข้างบน
ตัวข้างล่างก็จะตายเหมือนกันเนี่ยมันจะตายอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
นี่ไง หุ่นปลาหมึกใช่ป่ะวะ เย้ตอนนี้เรามีบาปลาหมึกแล้ว
อุ้ยบอสปลาหมึกว่ะ ไข่วะโอ้โห ไททันสองตัว หุ่นเดียวกันเลยโอ้ยเหี้ย
มึงตายยังวะ
ผม ตายแล้ว
มันยังไม่ตาย อยู่เพิ่งเริ่มความเร็วสูงเลย
เหี้ยตัวนี้มีหุ่นโหชิบหายแม่งรอกันอยู่สองตัวเนี่ย เป็นพี่น้องกันไงวะ
เพราะไอ้อีบอสอย่าตายนะ เย้ตายแล้วอ้าว หาใส่หุ่นแมงมุมมึงตายยังอ่ะ
มาละ ผมดูหุ่นปลาหมึกอยู่
อืม
จากกาไปสะ ทำไมเขาได้แต่ไททันตัวอื่นวะเนี่ย โอ้โห
เรือ โอ้โหหุ่นโคตรโหดอ่ะ
ถ้าไททันโลนี่ว่ะเกิดต่อหน้ากูเลย
ของใคร
ฝั่งเราอะ
ดีมาก
เกิดทำไมเขาได้แต่หุ่นโหวะเนี่ยไททันน่ะ แต่เราได้หุ่นกาเพราะว่าเราเติมเกมไม่ได้
คุณบั๊กไม่ใช่บั๊กนั่น
ผมมีไฟฝันว่าผมอยากเติมเกมหุ่นนี้มากเลย โอ้โห
ดูดิฝั่งโจมีแต่รุ่นพี่รุ่นพี่สองคนแต่ตอนนี้กูจะตายเนี่ยเรื่องกูแค่200,000
แม่งยืนลิงแม่งยืนลิงกันอยู่ตรงเนี้ยลิงพ่อมึงไอ้สัสลิงก็เป็นลิงไงแม่งยืนลิงตรงเนี้ย
พี่มีโอกาสน้อยมากเขาไอ้ตัวแม่ง22เลยอ่ะ
เฮ้ยแค่15เหรอกากจังวะ
ที่เกิดฉันแล้วต้องหูงูตายนะยังอะหูงูอะ
ตายนะแล้วมันไหนหุ่นงูอาจจะตายเพราะโดนไททัน
โอ้ยกระสุนเสือกหมดอีก ไอ้รุ่นพี่นี่จะตายเนี่ย
ตายละ
ตายละ หายากเป็นจริง
โอ้ยมันจะตัดคำเพี้ยอะไรเนี่ย มันสึกตัดตอนที่มันจะตกสร้างตกมันตกลงมา
จะเขาโอ้ย
เอื้อ
โอ้ยตกมาจากหัวกูก็แรงอ่ะยิ่งเห็นป่ะ
ไม่เห็น
ดูดิเว้ยเขามาช่วยกู
ยิงกันอยู่เนี่ย
กูฆ่ารุ่นพี่ได้ตัวหนึ่งละ แต่งั้นก็แพ้เพราะว่าไอ้หุ่นจะขาก่อน ปืนกูพังไปอันนึงมันมีแต่โอ้โหกูตายหาแล้ว แล้วขี้ละ ไอ้โจรมีตัวหุ่นโหดอ่ะ
โหย
รุ่นพี่แม่ตัวหุ่นกูตายนะ
เหรอ
ตายแล้วรุ่นพี่แม่ตัวหุ่น่
ไม เหลือใครเนี่ย โหรุ่นฮีโร่
ออกไหม หรือไม่ต้องออก
เยอะ เพราะว่ามันเหลือตัวเดียวเนี่ย ถ้าเกิดตายไงมันน่าจะเกิดมาอีกหรือว่ามันก็เกิดมาแล้วโอ้ยโอ้โหพุ่งมา โอ้โอ้โอ้ยไปอยู่โอ้ แพ้
นึกว่าจะชนะไอ้เหี้ย
ตกรอบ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 